สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดงานแล้วค่ะ ที่ว่าการอำเภอภูสิงห์นะคะ ป้าดสถานที่คือกว้างแท้นี่บ่เดินลงหมอลำ
เดินนี่แหละ
นี่เลย รถจอดไสบ่นี่
แถวนี้ละ
น้ำมันนี่เลยบ่
ขอบคุณครับ
ป้าดกว้างเนาะ สถานที่กว้างขวางค่ะพี่น้อง เป็นงานมือแรกค่ะมื้อนี้
โอ้หนาว
ตากแดด <laughs> หนาว
โอ้ยหนาวอีหลีเด้
ตากแดดคือโอ้ยอุ่นดีแท้เนาะ
กูจนร้อนแล้ว
<laughs> มาฮอดโดนแล้วบ่
มาฮ้อนตอนในต้นหน่อยๆนึงนี่ล่ะ
ติเอาคือมาฮอดก่อนหมู่แท้
มาฮอดไล่เลี่ยกัน
พอการใช้กลับบ้านติ
จ้าพู้นแหล้วพ้อกันตั้งแต่วันที่สิบหก
เราคือได้กลับบ้าน
เราไปติดป้ายหมอลำเราเอาหมอลำไปลงบ้านเรา
เอ้า มื้อใดเราสิได้ไปเล่นบ้านเลา
เราบ่ได้ไปเล่นวงสองไปเล่น
โอ้เลาจ้างวงสองบ่
จ้าแต่ว่าบ่รู้คือกันว่ามื้อใดแต่ว่าวงสองไปเล่นเพิ่นก็เตรียมงานเตรียมหยังไว้
อ๋อ อ๋อ เป็นบุญอิหยังของเลา
อ่าเราเฮ็ดบุญหาแม่เลาเลาว่า
อืม โอ้ สิอีกวันที่สิบหกพู้นติ
แม่น
สิบหกเราเล่นอยู่ไส
สิบหกเราเล่นอยู่ร้อยเอ็ด
อ๋อ
จังหารบ่เลาว่า
มื้ออื่นก็เดินทางเดะเราก็ได้เนาะ เดินทางไกล โอ้ย
นี่มันไกลแล้วไกลไกลกรุงเทพพู้นเนาะ
กรุงเทพแหม
เดี๋ยวก็สิพักผ่อนก่อนสิไปนอนโคราชดอก เราต้องพักผ่อนร่างกายก่อน เพราะว่าถ้าเราไปเลยมันก็ไม่มีที่อยู่
เนาะ บ่บ่ฮอดแท้ล่ะมันไกล
แม่น อีกอย่างหนึ่งเราบ่ได้นอนนำเนาะเฮ็ดงานเบิดคืน
แม่น
ต่อให้เรานอนกลางคืนนิดเดียวมันก็ไม่อิ่ม
แม่นแม่น เมื่อยล้า ร่างกายบ่ไหวเนาะ
แม่นหาหม้องนอนก่อน
มันต้องพัก
ที่แรกไปถ่ายสนามฝุ่นเด้อแต่เขาเล่นอยู่ฝุ่น
<laughs> หลงบ่
แอดมินก็บ่ถามข้อมูลเขาโอ้ยบอกว่ามันมีเสียงเนาะก็ไปถ่ายเรื่องนี้แต่เรื่องนี้เพิ่นว่าแบบนี้
<laughs>
ข่อยว่าอยู่อันข่อยสังเกตร้านค้าแหม
เออ
มันคือหันหลังให้เฮาซั่นเดะหาว่าเฮาเล่นอยู่นั่น
เออ
แม่นบ่ข้อยก็เลยว่าข้อยสงสัยไอ้ต้นก็ว่าเอ้ามันบ่ทันเล่นสนามพุ่นติมีสองสนามติ
เออ เออ มันมีสองสนามแม่นบ่นี่
เห็นเขาว่าอั่นแม่นที่ว่าการอำเภอเพิ่นว่าเอ้ามันมีหน้าที่ว่าการนี่ก็เลยถามอั่นเขาขายของมื้อนั้น
เออ
อยู่พี่เพิ่นว่าสนามทางในพุ่นเด้เพิ่นว่า
อืม
ก็เลยว่าว่าอ๋อมันมีสนาม
โอ๊ยไปผิดหม้อง <laughs>
ถ่ายว่าซั่นคือบ่ได้แปดนาทีแหมโอ้
เออ
บัตรเด้อผู้จัดเรานั่งอยู่นี่
ไส
บัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อ๋อ บัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ อันนั้นผู้จัดค่ะ ทางพู้น
ของผมต้องคุยเพื่อคุยกันเองเดี๋ยวเอาของมาลงมาลงน้ำ
อ๋อ เพิ่นว่าบ่ เอ้า ผู้จัดคือดีแท้
เดี๋ยวน้ำมาลงมาลำน้ำโอเค
อันนี้ทีมงานผู้จัดนะคะ มันกำลังคุยกันค่ะพี่น้อง เพิ่นสิเตรียม อั่น น้ำเตรียมหยังให้หมอลำบ่ ห้องน้ำพร้อมบ่
บ่ห้องน้ำเพิ่นว่ามันอยู่ในอาคารเพิ่นว่า
เพิ่นย่างเข้าไป
อาคารใดบุมันสีอยู่สูง
บ่
มันสีอยู่อาคารเพิ่นอาบน้ำหยังอาบน้ำนอนได้สามารถเข้าไปนอนได้
อืม
แล้วเรานอนรถเนาะก็เลยบ่ได้
เราบ่ได้ยากเดะหม้องนอนนะ เพราะว่า อั่น รถบัสนี่แหล้วเนาะ ต้องหาหม้อง
เพิ่นเพิ่นหาหม้องไว้ให้แล้วล่ะแต่ว่าเราบ่ได้สอบเพราะว่าเราบ่ได้ไปนอน มันเจอมาก็จะก็บ่ยาก
แต่ว่าเราหาหม้องอาบน้ำนี่แหล้วประเด็น
เวลาออกอาบน้ำในในอาคารก็สินั่งคุยกัน
อืม อู้ กว้างอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ สถานที่โอเคอยู่มื้อนี้ ไคอยู่ เทิงบ่เป็นฝุ่นพร้อม <laughs> เอ๊ะ
พ้อฝุ่นหลายงานเนาะ
เนาะ หมอลำก็สิเป็นแนวใหม่แหม
อ๋อแล้วล่ะแล่นสองต่อเครื่องหลายมื้อแล้วเดะ
<laughs> โอ๊ย เมื่อคืนนี้แฮ่งปีน อั่น อิหยังเกาะ ปีน อั่น ลงไปแหมเออ
ปีนของไทยราชติ
ผู้ อั่น ผู้หมื่นก็หมื่นบัดนี้ โอ๊ย ตาหลิโตนร้าย
ที่มันเป็นอันนี้ขึ้นไปเป็นอันทางย่างชันชัน
อืมเออ ทางย่างชันชันนั่นล่ะ ทางลัด
ออกได้บ่บุ
คันบ่ลัดก็อ้อมไกล
สิแล้วง่ายบ่ข้อยว่าแต่รถติดลมไปแล้วล่ะ
อ้าวบ่ ติดหล่มอีกติทางพู้น
เพราะว่าตอนตอนลงไปก็ติดลมแต่ว่าขาขึ้นมามันขึ้นได้ทางเดียวหม้องหม้องนั้นล่ะ
อืม
คือสิติดดิมันยิ้มอีกฝั่ง
เอ้า อั่น ล่ะวงมื้ออื่นเขาเจ้าไปเล่นต่อเรา เขาเจ้าคือสิลงได้
เดี๋ยวตั้งเป็นแยก
โอ๊ย
ทุ่งนาทุ่ง
อันนั้นอิหยัง เวทีหยังนั่น
เวทีคอนเสิร์ตทั่วไป
โอ้ มีคอนเสิร์ตพร้อมบ่
แม่นแต่ว่าบ่ได้เล่นพร้อมเราดอกมันคอนเสิร์ต
มีคอนเสิร์ตพร้อมเดะพี่น้อง
ศิลปินที่เขาเจ้ารับเชิญมา
อืม แต่เขาเจ้าบ่ได้มาขึ้นวงเราเนาะ
บ่บ่เขาเจ้าเล่นตลาดตอนเราเราวงเดียวจั่ง
เพิ่นเล่นชั่วโมงเดียวบ่ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง มีฮอดคอนเสิร์ตเด้อมื้อแลง ศิลปินมาผู้ใดบุหนึ่งชั่วโมงว่าซั่นพี่น้อง เวทีคอนเสิร์ตศิลปินนะคะ เพิ่นมาเล่นหนึ่งชั่วโมงค่ะพี่น้อง ร้านค้าก็หลายค่ะพี่น้องค่ะ งานใหญ่อยู่เดะนี่ บริเวณงานก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง สถานที่จอดรถก็ดีอยู่ค่ะพี่น้องถือว่าดีเลย ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะพ้อกันคลิปหน้าฝากช่องนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official แหน่เด้อค่ะพี่น้องฝากอีกจักช่องหนึ่งแหน่ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ